เอ้ย มาหน้าคือกันแหละจ้า
กินไหมติสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีค่ะ
กินข้าวเด้อพี่น้องกินข้าวครับ
มาส่งเขา
มาส่ง
อืม
มาส่งเขาบักอ้าย ส่งเขาคนงานเพิ่นมาเฮ็ดเวียกอยู่หน้า ของสิสิใส่เขานั่นล่ะหางบ่อนได้ใส่มาเฮ็ดให้มันเรียบร้อยซะก่อนทางหญ้าทางหยังก่อนว่าซั่น ก็เลยเฮาก็พักเที่ยงนี่แหละจ้า
มากินซุปหน่อไม้กับตำบักหุ่งเด้อกับแกงไก่ บักม่วงกะมีพี่น้อง
ซุปหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
มะม่วงสุกพี่น้อง
บักม่วง
มันผู้ใดสามารถเฮ็ดสร้างค่ะขายแต่แซ่บให้ค่ะ
เทิงสุกเทิงดิบ เออ
เนี่ย เฮ็ดสร้างค่ะ
อืม
มันห่อนแห้ง
แกงไก่บ้านพี่น้อง
แดดคักแดดแน่ ฝนก็บ่มา
สุดยอดนะแม่นบ่
เปลี่ยนไปนำ
ฝนบ่มาบ้านเฮา
แกงไก่บ้านแม่แล้วซื้อมาเมื่อวานเนี่ยซื้อไก่บ้านมาเจ็ดร้อย
เก็บไก่บ้านใส่บักอือ
อืม สามตัวที่มันจ่าเจ็ดร้อยวัน
สามตัวเจ็ดร้อย
จ้า
แห้งคักไก่บ้าน
ไก่บ้านแพงคัก
แห้งอีหลี
เดี๋ยวมาแกงอุ้ยแซ่บปะคัก
ถามมีขอดแน่แซ่บบ่
ละ ละตำสมยังบ่ลูก
หมดแล้วเอาละพอแล้ว
อืม
อ๋อ
ตามอีกบานี้ก็บ่แซ่บเท่าละ
อืม
เนาะ
แต่มันซ้ำนี่เนี่ยมันจังพอดี
พอแล้วพอแล้วครับ
อืมอืมอืม
ตั้งนี่แหละเจน
อืม
แล้ว
อันมาน่ะบ่แม่นหยังดอก
ซ้ำนี่ละพอดี
คิดว่าหน้าพ่อใหญ่ไหนอยู่ไกลๆแล้วเฮ็ดดีโพด
เอามานี่ล่ะน้ำ
อยากอายเพิ่น ของเราบ่มีหญ้าจักเส
จะลงมาหลายตัวแต่ละพี่ยะ แต่ไม่มีขวดนึง
ของบ่รำนี่ก็สิบ่ให้มีคือกันล่ะ ยันพ่อใหญ่ไหมอะไรเลือน กินได้ล่ะตอนไก่ ฮะไอ้เบียยุ่มแล้วเจ้า ไอ้ไง จังไดจังตากแดด ทางหญ้าอยู่ทวนทวนพี่น้องเอ้ย งึดหลาย สร้างบ่ย่านดำ
ไอ้สันติว่าปีกาย
อืม
เฮ็ดเอาเจ้าของแน่เฮ็ดเอาเจ้าของแน่ เป็นหยังก็บ่เฮ็ดเอาเจ้าของแน่เลยเนี่ยยะ
<laughs> เออจังซั่นล่ะ
ใส่หมวกแน่แม่ห่อหน้าแน่แม่พะนะ
อืม
จะเลยจังไปตากแดดครับก็บ่ห่อหน้าพะนะ
อืมแม่คือ
ไอ้สันติแล้วว่ะ
มันก็เป็นห่วงนะ
เออดาบสอแม่
อืมมันจังมาเนี่ยนี่ก็ลองเบิ่งซะแล้วมันแต่ย่อไปเดินด้านซ้ำนี่ก็ใส่ได้หมวก บ่ว่าสิมาปล่อยมันดำปานนั้นเด้ คนเฮามันบ่ได้เบิ่งเด้หัวใจ
เออ
เบิ่งหน้าเด้ก่อน
เขาเบิ่งเขาเบิ่งรูปร่างซะก่อนเด้
เขาเบิ่งรูปร่างเบิ่งหน้าเบิ่งตา นั่น
คันขนาดเขาเขาเพิ่นว่าเป็นตามีเงิน
อืม เป็นแต่มีเงินละบาทนี่ก็ว่าผิดวันไหนก็ว่าผิดเด้
เออคันผู้
กันกันกันผู้เดียว
โอ้
เพียงสั้นเด้ กันผู้ซี่ผู้ให้แน่นั่นถือปานใดก็ผิดเด้มันเป็นทางด้านอยู่เด้สังคมเสมอเนี่ย
แต่ว่าคนก็ได้กินข้าวน้ำซุ่มผู้หายเด้
<laughs> ก็ยังว่า
ซุ่มผู้ดีจ้างแมงก็บ่มาเฮ็ดเด้นะ
อย่าฝันบ่บ่เฮ็ด้ซ้ำตาบ่หุ้งก็บ่เป็น
เอ ย นี่ล่ะซุ่มลุยนี่ล่ะลุยให้คนอยู่คน
เออซุ่มลุยเนี่ย
เออ เด็กน้อยหมอลำหางเคียงได้กินกะย้อนซุ่มลุยนี่
แม่นอยู่
เออ ปลูกกะอยู่นี่เกี่ยวกะอยู่นี่
อืม
ขุดหญ้าขุดยูปลูกบักไม้บักม่วงกะแม่นหมู่นี่เบิดบักนาวบักหยัง
ครบเจ็ด
เออ
เก่งค่ะเก่งแน่พี่น้องเอ้ย
หมู่ที่มีหมู่ที่คนว่าบ่ผู้ดีนี่ล่ะ
อืม
เขาผลิตออกมาได้ก็ขาย หาแนวออกมาอยู่มากินได้ตัว
คันพูดใจดันก้อนยังมีสู่มีแฟน
ฮัลโหล
มีแต่บ่าวโสดเมื่อ
ฮัลโหล
อยู่เนี่ย มันเป็นหยังหรอ
โอ้ยเขากินข้าวอยู่นี่ล่ะ
อืม
เขากำลังไล่สดไล่เสร็จอยู่นี่ล่ะ
อืม
เออกำลังกินข้าวอยู่
มีแต่ไปนุ่มโสดมาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยผู้ใดสิมาเอาไปเฮ็ดเป็นลูกเขยก็มาโลด
เออ
ตั้งแต่มันดีซะไอ้ย่อมเนาะไอ้ย่อม
เออ คุณน่ะทายไปเบิ่งซุ่มเขากินข้าวเนี่ยยะตั้งไว้ตะบันเดียว
อืมไอ้นัด ไอ้ขอด อืม
ซุ่มหมูกินข้าว บักพันยันมันกำลังเสียบบักม่วงอยู่นั่น
ไอ้ย่านมีแต่นุ่มสดอ้อยต้อยพี่น้องอืม
<laughs> ผู้ละซุ่มกินแซ่บอ่ะทายใส่หมูกินแซ่บนี่ละหมูดูอ่ะ
อืม
นี่ละซุ่มดูซุ่มขยันซุ่มเฮ็ดหน้าให้กินน่ะ
คันแม่นผู้สมัยตะกี้นะมันดา
นี่ละ เออ
ได้เมียแล้วเดี๋ยวซุม เพิ่นทางว่าหาองแต่ลูกเขยมือหยาหยาอืม
ว้าย เขาบ่เอาเขาปราศจากไม่ยิ่ง
อืม
เขาบ่มักไม่ยิ่ง
เดี๋ยวนี้
เออ
ซุ่มเหนือไปจังซั่นติล่ะ
ซุ่มบ้าวสูตรต้น
เอาโฆษณาผิดตัวกันมาซั่น
ฮะ
อืม
พุ่นเพื่อนเดินไปบักม่วงมากินนั่นื
อ ม
จ้า
เดี๋ยวโยมไปโยมมา
จังสี่แล้วพี่น้องคนอีสานเฮาใจกว้าง
อืม
เอิ้นแต่บักม่วงหุ่นหน้าใกล้กันน่ะ
นัด ตอนนี้ล่ะ
เพิ่นเอิ้นแต่บักม่วงมากินบานาบ่ได้ซื้อเด้นั่น
อืม อืม
บ้านเฮาเนาะมีหยังก็ขอกันกินได้เด้เนาะ
จะมันมาหลายครับจ้ะอืม
เออ ขอกันกินได้ตัวบ้านเฮามันบ่คือมันบ่คืออยู่ในเมืองเด้ ว้ายอยู่ในเมืองล่องไปต่อยเบิ่งซะแล้วถูกจับโลดเด้นั่น
อืม
บ่คืออยู่บ้านนอกเด้ น้ำทงน้ำทาจังสิเพิ่นก็เอิ้นแต่บักม่วงบักมีมากินจังสิแล้ว
บ่อึดบ่อยาก อึดอยากบ่อึดบ่อยาก
เออ
พี่น้องเอ้ยแยกไปใส่มีแต่แนวกิน
เฮ็ดดีๆล่ะให้ได้เมียบ้านนิ้วเด้อ ให้ได้เป็นลูกเขยบ้านนี้
อืม มาอยู่
บักหมีอยากได้ไปเมีย
อืม แล้วไปปลาหลามันยังนี่เสียหาย
นะ อยากได้เมียไป
อืม
นี่เจ้าผัว
สิหาให้
บ่อึดเยอะอืม
มันสิเอาผัวติ
แล้วประกันจะทำผม
แม่มัน <laughs> เอาไปมาแปลนกัน บ่เมียนอนเล่นหำกัน
เอากำหำกูเนาะงาน
อา
รูปหนาอยู่
อืม
เอ้ย
เชียงยางมากำเนาะ
เตี้ยมันจะหรอก
ไม่แต่เที่ยวหัวตัวเป็นกัน
อืม
อาจจะมาคำกันมาเตี้ย
กำลังค้นหาอยู่บัดนี้
อืม
หามอง
มาดูถูมาบ้านนิ้วเขาคงสิเห็นแหละแม่กายออกกายเขา
ขวด ขวดแกงไก่ยังอยู่ได้ล่ะตักไปกินให้มันเบิดในลูก ฮะ
ซุ่มนี่สายเหลืองติ
โอ้ยเสียไว้จังไดยังสิบ่บูดบักลา
ซุ่มนี่สายเหลือง
ตัวเมียหอดบ้านสิบ่บูดก่อนอยู่
สายเรื่องนี่ทำมาทำโม่ติ
คือบ่เอาไปส่งเพิ่นเนี่ยซุปหน่อไม้มันหลาย
ก็มันสิบ่เมียมันสายเหลืองกันติ
โอ้ย น่าสิไปส่งเฮียนไก่เนาะซุปหน่อไม้นี่ นู่นนี่
ค่ะ
ซุปหน่อไม้หลายๆไม่เป็นตาไปส่งหน้าไก่เนาะ
นั่นเนาะ
มันสิบูดก่อนเนี่ยเสียดาย
อีหมวกมันได้หยังมาตอน ช่วงหัวมันนะ
บักม่วงพะนะ
นั่นนี่ผมมองต้นของเราเนี่ย
นัดคือว่าซุปหน่อไม้ไปแล้วน้ำเนี่ย มีมีมีเอาซุปหน่อไม้ไปส่งเพิ่นนี่เพียงล่ะ
เรียนนะไปลูก
มาเบลเบลมาตักใส่ถ้วย
มันหลายมันจะบูดแม่นอยู่
เอาไปเพิ่นนะมันสิบูดติ่มเอาไปเมียบ้านอีกก็ได้ดอก
เอาไปปากคนนี้เหรอ
เอาใส่หมอยกไปโลดอันนี้ใส่หมอยกไปเลย
มา มา อืม
จังไปท้ายไว้ถ้วยเพิ่นไปลูกไป เอาเทใส่กันน่ะ
มันสิมักปานหยังเราเพิ่นก็สิมักเพิ่นสิแซ่บอยู่จ้ะ
เบิ่งดูอยู่ใส่อยู่ใส่ซุปหน่อไม้ เอาไปส่งน่ะละนั่นละเอาใส่หาละไปส่งเพิ่นโลด
มันได้หมอได้ละ
เอาใส่โลดเอาไปเบิดเลย เออสอนมื้อแลงก็สิมันบ่ได้ ตั้งใจใช้กันเด้อหล่ะเอ้ยทำงาน เอาเอาเต้นน่ะละกลางยับไปน้ำเอาค่ะมันห่อนก็ยับเต้นไปเฮ็ดไป ให้มันได้แล้วลูก
อ๋อ ป้าไปนั่งเต็งอันนี้แม่ อืมว่ามันนั่นดอกผ้าสวยๆนี่ล่ะ
มันติดอยู่บ่ล่ะไม่มันติดอยู่บ่
อืม เก็บไปละ อืม นั่นละพี่น้อง นี่ล่ะเบื้องแป้ง
ส้มแซ่บบ่
นั่นได้ละกล้วย
เอาคือว่ากินตอนไก่
กล้วยหอมไหมล่ะ
เอาไปขวดกินในตอนไก่นี่เสียดายมันสิบูด ขวด ท้องตับท้องต้นที่หลากินได้เปียงลูกเอา เออมีไก่บ้านเนี่ยนั่นซื้อเจ็ดร้อยเมื่อวานนี่แม่
ได้เนาะ
สามตัวเจ็ดร้อยผู้นี้นั่น บ่เป็นตา บ่กินเด้เสียดาย มันแพงตัวไก่บ้านตัวละสองร้อยกว่าบาท มันเลยเป็นเจ็ดร้อยสามตัวนี่
นี่ละ กล้วยหอม
อะไรกินให้มันเบิดละ เพียบักม่วงอ่ะเต็ม
ขอ ขอตูดตูดกล้วยหอมแม่แม่นะดาทิมปึ๊บบ้านนี่ไหมลูก
โหอยู่เพีย
อืมอืมทิมปึ๊บเลยอืมโอเค
แล้วเราเอาลงไปน้ำเด้ออันไปหอยไปเต้นสูคนละย่ามอยากสุกก็กินโลด
ไปกินน้ำมาละ
เอาลงไปน้ำ
เอาละ
นี่แหละชีวิตเจ้าหน้าพี่น้องเอ้ย ขันหันไปอาศัยไผ่เพิงทั้งล่ำกับพันว่าค่าโควิดบ่ได้เรียนพันว่า
อืม
ก็เลยเดี๋ยวมาลงไห้ลงหน้าลุยหัวลุยสวนลุยไห้ลุยหน้าคือเก่า มันบ่มีแนวหาแนวเห็ดบ่มีแนวไป
อืม
คันสิไปค้าไปขายก็ มันก็ตั้งหลักบ่ทัน ก็ได้เฮ็ดจังซี่ล่ะมื้อเช้าหลวงพ่อชัยภูมิเพิ่นโทรมา
อืม อืมเจ้าเอาอะไรจ้ะ
เพิ่นว่าแม่เอ้ยเห็นอยู่เด้อไปเฮ็ดหน้าเพิ่นว่า
อืม
เออไปตากแดดตากหน้าเห็นไอ้ใหญ่อยู่เราพาลูกน้องเฮ็ดหญ้าเฮ็ดยู้ตัดหญ้าตัดยู้พะนะ
อืม
อืม
จ้า
แล้วว่า อัน
ง่ายกันเด้อพี่น้อง
เป็นกำลังใจให้เด้อหลวงพ่อว่า
อืม
อันบ้านคณะรัตนศิลป์ไปล่ำบ้านเพิ่นสามเที่ยแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
สิเอามาล่ำอีกอยู่ให้มันเศร้าโควิดก่อนพะนะ เว้ากันอันไล่สดย่ำขึ้นก็ได้ฟังอยู่ว่าซั่น
ถ้ามันดีค่ะหายเนาะเพิ่น อืม
เพิ่นว่าอันไทบ้านเว้ากันว่าแม่เจ้าว่าไปดัดผมมาใหม่พะนะ
<laughs>
<laughs> เพิ่นเบิ่งเพิ่นฮอดหูจักฮอดว่าดัดผมมาใหม่ผู้ใดเดินเพิ่นเบิ่งมันเถาะ
รู้จักไหม คุณแล้วคนน่ะอืม
เออเราเลยว่านั่นล่ะอะนะเว้าซอยแน่เทศซอยแน่พะนะเทศซอยพระแน่พะนะย่านลูกย่านหลานเขาหลงลืมอันพระพุทธศาสนาพะนะ
อืม อืม อืมใบบ่ถือกว้างถือกห้อยบัดเตี้ย
หลวงพ่อว่า เออย่านเขาไปเมาน้ำเหล้าน้ำยาเสียกูเสียก้นไป อยากให้เขาเข้าวัดเขาว่าอยากให้เขาปฏิบัติธรรมะ
อืม
คุณแม่พะนะหลวงพ่อละว่าเนาะ
อืม อืม
โอ้ยแม่จะมันเว้าดีละว่าเนาะหลวงพ่อว่าเนาะ
อืม
ว่า อบรมคนซอยนี่แม่เอ้ยอบรมคนซอยนี่คันเป็นไปได้อยากให้คนมาบวชหลายๆคือสมัยก่อนเพิ่นว่า แต่กี้นี่บ้านหนึ่งบ้านหนึ่งนี่ฮอดยามเดือนหกนี่ บวชเท่าละสิบกว่าพุ่นในบ้านเฮา
ฤดูร้อน
บวชแล้วบ่แม่นบวชแล้วเจ็ดมื้อสิกเด้
อืม
พรรษาหนึ่งได้จังค่อยสึก ผู้ลางคนก็ต้องเป็นสองพรรษาสามพรรษาลางคนก็บวชไปเลยก็มีจังซี่นะ
อ
นั่นืล่ะคือนั่นเพิ่นซึมซับรสพระธรรม
ม
คือตั้งแต่กี้คนแต่ก่อนนั่น
อืม
ขอดเอ้ย
ข้าเจ้าตั้งใจปฏิบัติอีหลีนั่นล่ะหลวงพ่อแล้วเลยว่าย่านพระเบิด
ขอด เอาน้ำแดงมาผสมเลยด้วยล่ะ น้ำแดงมาผสมไปแต่เขากิน
อืม
ย่านคนบ่บวชย่านเบิดมันเบิดไปห้าเจรุ่นนี่เบิดไปเนี่ย รุ่นเพิ่นเฒ่าอยู่เดี๋ยวนี้อายุหกสิบกว่าห้าสิบกว่าเนี่ยคันเบิดพระรุ่นนี้เพิ่นย่านมันบ่มีคนบวชสืบพระศาสนาไปอีก
มันสิหมดอีหลีแต่ใดบ่มารดา อืม อืม นางนี่ว่าหาลังวัดบ่แม่นสิอันจ้างคุณตีนางว่า
เออ เอาเลยว่าอันวัดก็คือวัดก็คือกันกับคณะหมอลำเด้
นะ อืม
คณะหมอลำก็มีเล็กน้อยมาสืบสาน
ของเขาเฮาอยู่ไสล่ะ
แม่นบ่ คันมีเล็กน้อยมาสืบสานมาเรียนน่ะตั้งใจเรียนให้มันได้เป็นหมอลำ
จ้ะ
ให้มันได้ตั้งคณะตั้งวงสืบสานไปนั่นมันจังสิยั่งเด้หมอลำศาสนาคือกันเด้คันบวช
อืม แม่นอยู่
คันบวชแล้วตั้งใจบวชไปเลยให้มันได้เป็นพระไป
แม่นอยู่
คนเฮาเกิดมาตายแม่นเนาะ
แม่นอยู่
คันเฮาเป็นผู้ชายเนี่ยโอ้ยเสียดาย มันเป็นผู้ชายเนี่ยสิบวชปฏิบัติธรรมไปเลยบ่ต้องมาสร้างโลกนั้นเมียนี่แหละการสร้างโลก
แต่มันเสียดายนะอืม นางกะวางซั่นล่ะ มารดา
เป็นว่าไหนก่อน
คันคันแม่นางเป็นผู้ชายนางก็สิบวชบวชโดนๆ
เออ
พุ่นน่ะบวชให้มันได้ใบเลขพุ่นน่ะ
การสร้างโลกเนาะนี่แหละตากแดดแมบแมบไถไห้ไถหน้าบ่ได้นั่งเลยเศร้า
จ้า อืม
สร้างโลกสร้างครอบครัว
อืม
แต่ว่าคันบวชนั่น ลำบากอยู่นั่งภาวนา
อืม
มันเจ็บมันปวด แต่ว่ามันแหงสำบายแนวหนึ่งว่า ร่างกายบ่ได้สู้ส้นกับแดดกับ
นางนางสิบวชจนว่า
ฝนปานนี้
ได้เอาเลขให้คนตอนนั้นนางบวช คนคือเที่ยวไปหานางไงเว้ย
สิบ่ยากสุดติ
ผู้ใดไปขอใบเบิกทาง
มันก็บ่ได้สำบายอีกล่ะ
เอาเฮากันนั่งกันแล้วเนาะอือ
คนก็ไปกวนเด้
อืม
หือ
คันบอกเลขถือคนคนก็ไปกวนเด้
คันงวดบ่ถือสิบ่ได้ไปรีอยู่ตั้งคือบ่ติหันกันเกินเขาซื้อหลายๆ
เอา มันก็สิตอนนั้นเฮาก็เว้าแปลออกฟังตัว เฮาก็บอกว่าแล้วคนเฮามันแล้วแต่วาสนาตัว บัดตอนนั้น
ขอโทษแล้วเนี่ยพะนะ
โอโอเคโอเคครับ
คนเอาฮอดน้ำเสาปูนปุ่นได้เลขเดี๋ยวนี้เมื่อเช้านี่ก็เห็นเขาเอาเลขน้ำเสาปูนอยู่เนี่ย
อืม
นั่นเด็กคือว่าเอาอยู่เที่ยงหน้าเฮาสั่นนั่น
ไป
สี่สี่แปดสองสาม
โอ้ละทั่วมาตัวนี้
อืม
เก้านั่น
โอ้ยคนยังอยากกันนั่นอยู่
อันนี้ก็อยู่เสาปูนคือกันตอนนั้นพูดอ่ะ สี่สี่แปดหนึ่งสามเก้าเนี่ย
โอ้ละทั่วมาสองสายบ่ได้รับ
อืม
บ่
คอมเมนต์บอกให้เลยสดเลย
เอาล่ะ เออ
<laughs>
นั่นแล้ว
ฮัลโหล
อืม
มันคนมันหาเลขน้ำเสาปูนเขาบ่มาเอาอยู่เสาปูนบ้าน
พี่โอ้ยเอา
แม่นอยู่บ่
เถียงหน้าเฮาเนาะ
โทรศัพท์ไปเครื่องต้นน้องลา
อึดบ่อยากเนาะอยู่หน้าใหญ่เนี่ย
เออ
สอทอ
ก็ได้ละ
ครับผม อืม
ที่ขอดไปแล้ว
อืม
เอาอีนั่นมานานมากเถอะ
เด้
ครับ
มันไปต้อยเอายุติ
มันก็สิซื้อปันอย่างเล็บหมกอะ
อืม
มารดา
ฮะ
ซื้อปันอย่างใดซื้อมาไม่แซ่บปะดอก
ตี
ก็เด็ก
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
เป็นตะกินบ่
แซ่บอีหลี
โอ้
แซ่บแล้วก็ของเฮ็ดไปวัดเนาะ
เออ
มันก็คนเฮามันก็
คือบ่แจงไก่ไปแล้วอีกสั่น นั่นไหม
แซ่บละอืม
เอามาเบิ่งกันนะยังบ่อยู่หมอ ยังเอาไปไปให้ไข่มุนขมุนกับอัน
โอ้ยหลายมารดาเอาไปเขาอีมุนซะ
ไอ้ปองสักคน เนาะ
จ้ะ
ไปไข่มุนก็ไม่ใช่ปองซะ
หลาย หลายหลาย
ครับ
เอาใส่หยังล่ะให้เพิ่น
เฮาก็ใส่ถุงพลาสติกแล้ว
เอามาพี่ลาเอากล้องมามาใส่อย่างนี้ให้ขมุนเอาใส่กล้องก็ได้ดอก
ครับ
ล่าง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 สักก้อนนู่นนี่ล่าง
อื
เดี๋ยวเด้อ
ม
เพิ่นกินข้าวอิ่มแล้วตีเดียว
เด้อพี่น้องเอ้ย
นี่แม่ลาน้ำในกูนี่แม่ลูกก็ไปล้าง
พี่ลูกน้ำในครูพี่ละ
โอ้ยเสียดายให้เอาแกงไก่ไปเพิ่นนั่งตะไคร้
เฮาสิเอาวัน ไปเทกเลยก็ได้ตัวมารดาไปฮอดพุ่นไปเฮียนอีหมกครัวเฮียนนั่น
เทไป
ครับ
เอียนคันอีมุนเนี่ยคันอีมุนเนี่ย
แม่
นี่บ่มันเนียนจักเม็ดนะ
เอาไปเทเลยเนาะ
อืม
เทเลย
เอาใส่หั่นละให้เขา
โอ้โหก็คือเหลืองเนาะ
อืม
เอาไปต่ออยู่ต้นติลา ปา
ป้าบักม่วงอันนี้ตัวมารดา
มันดงอยู่ติ
บักม่วงสุ่มนี่เฮาไปกิ้นเฮียนนะนั่นเอาไปกินเฮียน
โอ โอ้ ยเป็นตาไปปลูกแท้
อืมบักม่วงแก้วนี่คนสรรหาตัว
เนี่ย เป็นตามาปลูกไว้อยู่จักต้นอยู่
อืม
ครับ
สรรหาบักม่วงแก้ว
เอาเทลงนี่นู่นนี่เทลงโลด เขาก็เฝ้าไปเอาไปให้เขา
อ่า
จังสิบ่บูด
อืม
ล่างหม้อล่างแหกซะ
อืม
ล่นบ่ล่นบ่
บ่
เออนั่นนั่นล่ะโอ้ยดีแล้วดีแล้ว
ครับ
ฝาบ่มีติเบล ฝานี่มีบ่ล่ะ
ใส่บ่มีดอก
ฝานี่มีบ่เอาถุงนั่นมาเอาถุงนั่นมามาสวม
เอาฝามาบ่ก็ลูก
เออนั่นเอาตัวนี้ใส่ถุงกล้วยนั่น ขนมเส้นเออเอามาสวม
อืม
สวมทางไกลขึ้นมาเด้อนู่นนี่เด้อ สวมทางไกลขึ้นมา
อืม
เออนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะมัดปาก
ก็คือเฮาบ่มีไผออกมีแต่ขันห้าขันแปด
เอาไปให้ยี่อ่า
แม่นครับ
หมุนมันก็สิ
ขมุน
บ่ายมันจ้ะ
เบลมาทอนอันนี้ไว้นี่ละ ไว้ให้เขา
แนวกินหลายพี่น้อง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยทอนทอนอันนี้
ก็แม่นเด้อล่ะกัน
แนวกิน
ใส่
กันเราบอกมา
หลาย
ถุงไว้
ว่าว่า
เอาไปให้พี่ให้น้องรอเถียงรอ
เอาใส่ถุงไว้เขาอีก
ต้องแล้วแม่นอยู่
หยัง
เออ
อ่า
เอามาหยังก็เหลือเฟียหลายพี่น้องเอ้ย
เอาเอาใส่ถุงไว้ เอาลงไว้ในถุงนั่นละ
อันอันนี้บักม่วงนี่เอาไปนั่นน้ำรถน้ำมันดาเนาะ
เออเออ เออเอาอันนั้นให้เขากิน
เอาขึ้นไปรถห้ารถ
นี่ละ
บัดแดดฮ้อนๆมากินหยังมันก็แซ่บเด้
เออ
ขอดมาบรรยายใส่กล้องจักบาทนี้มา เอา
ไปทางไหนล่ะมันฮ้อนคักอืม
ฮ้อนบ่ตากแดดมัน
มันฮ้อนคักบ่ล่ะขอด
มาสวัสดีพี่น้องเนี่ยล่ะมา เนี่ยมานั่งลงนี่
ขอด มันฮ้อนคักบ่ลูกตากแดดนั่นแหม
ไม่เนี่ย
หืม
ไปยืนน้ำกัน
จังสิฮู้จักว่าติเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
มา มันเป็นจั่งใด มันฮ้อนฮอดใส
คาจิโน่ว่าฮอนหรือว่าฮอนนี่ไปยืนอยู่น้ำกันจากคิดมาที่ ไปอะไรให้กับโควิด
จังสิฮู้ว่าติ
สิโหเลยมันบอกว่าถือ
เออ
เออมันฮ้อนคักอ่ะ
แต่ว่าเขาเฮ็ดเวียกอยู่สิเขาก็ขาโควิด
แต่ว่าขันได้เห็นหลวงปู่เศร้าฮอนดิ
เตี้ย
แม่นหลวงปู่
คือเห็นเพิ่นโลดล่ะ
อืม
แม่นเศร้าฮอนแต่ว่าขันคิดเห็นผู้อื่นนี่ฮอน
คือเห็นบ่เศร้า
อืมอืม
จังค่อยบ่ฮ้อน
บารมีเพิ่นหลายหลวงปู่เฮา
นี่เด้อล่ะ
อยู่
นี่นะ
เบลอันเอาไปทำไมเขาอีมุน
เรื่อยๆ
เขาเจ้า
ไอ้ว่าฮ้อนตายว่าติละ
แหลกครับเรา
ก็ว่าแต่คือเห็นหลวงปู่ผัดบินซีรีติละคอด
เออแม่นี่ล่ะ
หลวงปู่เพิ่นเศร้าฮอนแต่ว่า
สิเฮ็ดหยังบาดนี้
เฮ็ดน้ำแดงแม่
โอ้ยน้ำแดงกินแก้ฮ้อนติเอามา
โอ้เฮ็ดไว้ให้บักอ้าย
สวัสดีสวัสดี
ตั้งเฮียงเถอะล่ะ
ลืมสวัสดี
เอาเลย เออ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 
คืออยู่ดอก
สวัสดีค่ะนี่แม่ล่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
แม่น
เออนี่ล่ะ
นกขอดอยู่แดดค่ะ
หน่วยกล้าตายพี่น้อง หน่วยกล้าตายก็คือพวกไอคอร์ด
ปลูกกล้วยก็อยู่นี่ปลูกบักมี่ก็อยู่
อืม
เพิ่นว่า
นี่ปลูกบักนาวก็อยู่นี่
ความอดทนเป็นสิ่งที่ขมขื่นผลของมันสดชื่นเสมอเพิ่นว่า
โอ
พูดน่ะอังสิละเก่งทะเดแล้วเนี่ย
้ปาโถ
คำสอน
แมนอยู่
เออ
อืม
หลวงปู่พบ
คือดีเถอะล่ะ
หลวงปู่เพิ่นพาวาติละ
อันนี้ผมจำย่อๆเด้อหลวงปู่ว่าหลวงปู่พระมหาบุญธรรมยสโตนั่นล่ะพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกว่าโอ้ยบอกกระโยกมือซื้อมากันเนาะ
อืม อืม
เออสาธุ
อืม
ถูกเพิ่นว่า
เออ
บุคคลใดสู้แดดลมฝนบุคคลนั้นบรรลุธรรมเพิ่นว่า
ลงมาอยู่ดอก
เอ้ยเอาซะ
เออ
แต่ว่า
ละ
แต่ว่ามันก็ต้องประกอบด้วยศีลห้าได้ไหมเนี่ย
เออ
อันนี้ไม่มีแต่ศีล
เดี๋ยว
เออ
สินค้า
ครับ
เอาหาบ่มีติ
มีแต่นี่ บ่แม่บอกคันศีลห้ามยังสิบ่ฮ้อนแต่ว่าเฮาบ่มีศีลมันก็เลยฮ้อน
เดี๋ยว มันเลยเป็นค่ะ
โอ
แม่น
อื้ม
แต่ว่าคันนึกเห็นเพิ่นชอบแวบดึงชชนกกับพืชปีกเนี่ย
อันก็ท่อลงมาอย่างที่โลด
เออ
เศร้าฮ้อน
เศร้าหอนเลย
โอ
แม่น้
ปะทู
นอกนั้นแม่นเผา
เอาก็ท่อ เออลงมาให้โลด
โอ้ย
หลวงปู่นี่บารมีเพิ่นหลายได้ไหมเนี่ย
เออ จังหวะ
แม่นจังซั่นเฮาสิเพิ่นก็เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็น
เออ
หลวงพ่อองค์แรกที่มีหมอลำสามคณะเนาะ
เออ
จ้า
มี
ครับ
รัตนศิลป์ปฐมระเบียบเป็นลูกพ่อแม่ครูบาอาจารย์
เออ นี่แล้ว
เพิ่นก็มาท่านก็เลยสอนบุญบารมีของเพิ่น
จำแม่น
โตมาอยู่จักปีก็ล่ะ
ตั้งแต่หมอลำราคา สามหมื่น วส สามสิบหก
ป้า
โอ
ดป้านั่นติ้ลา
แม่น
สามสิบพศสามหก
ขอด บูแต่สามสามหก
อายุสี่สิบปี
เออ
สี่สิบปีติละ
ก็ยังเป็นบ้าคือเก่าอยู่
บ่เป็นอย่างดอกบ้ามัน
ขนาดพ่อเพิ่นก็ยังเป็นคือเก่าอยู่เด้
อาบน้ำมนต์กับว่าเศร้าทีละ
แม่น
อันซุ่ม
ขาดว่าพ่อเพิ่นสิเป็นคัก
ซุ่มนี่มันบ้ามัน
เออ
แม่นบ้ามัน
เออบ้ามัน
แต่ว่ามัน
มาหูจักความอยู่
เพิ่นว่าเนาะ
บ้าเป็นซุง
จ้า
เหมือนจะลำบากแต่ไม่ลำบากเหมือนจะสบายแต่ไม่สบายแล้วเขาก็อยู่ได้เพิ่นว่า
เอออืม
ร้อนก็สักว่าร้อนเย็นก็สักว่าเย็นมันแปลว่าจัง
เออ
อืม
ได
อืม
เออ
ต้องทำตัวเหมือนปลา
อืม
เออ
ป่าเป็นหยังล่ะ
ปรับ ปรับตัวไปตามสภาพอากาศ
โอ
โอ้ป่ามัน
้
ป่ามันเป็นจังซั่นติลูก
แม่นหน้าหนาวมันก็บ่ตายหน้าร้อนก็บ่ตาย
อืม โอ
แต่ว่าคันอยู่ในหม้อบ่ได้กินมันนี่มันนี่
้ เออ
ใส่สมหงแซ่บคัก
ซ้ำว่าไอ้เตี้ยขึ้นฮอดล่ะคือบ่ฝากความยืนหาไอ้เตี้ยเนี่ย
อืม ฝากความคิดฮอดหาเจ้านั่นล่ะ
ไอ้เตี้ยว่าขันฮอนฮอนไปอีขอดไม่ผมเนี้ยผมเมีย
ไอ้เตี้ยมาเด้อไอ้เตี้ย
เออ
เอออันว่าอันเอาเอามาหยังอีขอดเอามาบอกทำไมฟังพะนะ
อัน คอด ว่าจังไดก็ละธรรมคืออะไรลองบลาว่าได้ก็ตอนเทศตอนนั้นแม่หัวจนสิเหี่ยวแตก
อ๋อทำ
ธรรมคืออะไร
ทำการปฏิบัติ
เออ
ธรรมนี่สำหรับเฮาก็มาเป็นซุงเนาะ
เออ
เพราะว่าเฮาบ่ได้ปฏิบัติอย่างแท้จริงก็เฮาก็ปฏิบัติ
มากเด้มองว่ามาเป็นซุงนี่
มันก็มีทั้งดีทั้งร้ายเนาะผสมปนเปกันไป
อันธรรมคืออะไรว่าเบิ่งดูล่ะ
ครับขอบคุณครับเราสุภาพ โอเคสวัสดีเออลงไว้เลยน้องลา
คอดคอด ว่าย่ำใดแม่หัวจนสิเหี่ยวแตกอืม
แม่ครับบ้านไทยครับอำเภอบ้านไทยครับ
อืม
อ่าอำเภอบ้านไทยครับว่าเป็นน้อง
เออ
เป็นซุงก็หมายถึงว่าคันเฮาบ่มีธรรมะนี่เฮาสิฆ่ากัน
สองห้องที่บ้านไทยครับ
มันสิหวานบ่ได้ล่ะ
ตายเด้
เออว่า
แต่ว่าคันมีธรรมะเฮาก็สิยับยั้งชั่งใจได้
เออ
ยังเฮาสิไปฆ่าคนเนี่ย
เอาใส่ในถุงน่ะ อืม
อืม
เฮาเฮาก็เศร้าได้
เออ
แต่ว่าคันบ่มีหลวงปู่นี่อยากหัว คักกว่านี้อีก
เออ เด้อ
ขนาดมีเพิ่นเฮาก็ยังซ้ำนี่
อืม
เออ
เออ
โซบ่มีเพิ่นนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เออ
เว้าพื้นธรณี
บ่มีวางไว้เอาก็บ่ใส่เบิดสนามอยู่หั่นล่ะ
เออ
เดี๋ยวแม่ได้ลองสิใส่
อืม
เออ
อ่ะ
นั่นล่ะ
ถ้ามีหยังก็ลาบักลาเคยเทศให้หมู่แม่ฟังแหมเป็นตายักหัวท่าเด้
ทำเป็นซุง
ทำเป็น
มันสิมาเทละบาท
<laughs> ว่าจังไดก็ก่อน
ย่ามานี่อุ้ยเพิ่นแตกฉานตัว
มันก็หัวจักมันอยู่เด้
เออ
มันหัวจักมันเยอะล่ะมัน
อืม
อืม
น่าเป็นซุงมันว่า
เออ
ว้ายแต่กูเอ็นก็ยอมรับเนาะเอ็นเอ็นนี่เนาะ
เออ
มันสิหวานบ่ล่ะลูกคือว่าซิมึงสักก่อน
งึดหลายพู้นแล้ว
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวสั่นเขายัง
ถ้ามันจางเอาหยอดลงไปอีกตัว
บ่คิดได้จังไดวะพู้นแล้วล่ะ
อืม
ผมบ่คิดเลยแน่ๆบ่คิดพอเลยจังซี่แต่ว่า
อืม
ว่าลางเที่ยนี่ว้ายเรามาแต่ละบาทนี่
เขาเป็นคนเก่งจื้อนั่นนั่นแนวนี้ได้พี่น้องเอ้ย
เออ
ความแห้งจากเบามาแต่ใสว่าแม่นหาวงซ่ากันก็ได้
ยามมันสูนมันแห้งคัก
นี่คอด บ่ต้องห่วง
เออแบกโอ่งได้เลยค่ะมันสูน
วันเท่านี้อืม อืม
มันหวานบ่เนี่ย
เป็นตอนซ่อน ตำบักหุ่งกระแสบ
อันนี้คือน้ำแดงพี่น้อง
คนที่ซื้อขอดแต่ตำบักหุ่งกระแสบ
เปิดร้านให้อยู่
อืม
มันมาแตหลายจังหวัดตัว
เออเออ จ้า
อีหนึ่งมาตาอุบลมันก็ตำสูตรอุบล อีนี่มาตาโคราชมันก็ตำสูตรโคราช
<laughs> เออเออ
บักนี่มาตาอุดรมันตำสูตรอุดร
มันเลยมาปนกัน
มันปนกันอยู่นี่หลายจังหวัดเด้บักหนึ่งมาแต่สกลนครมันก็มา
เออ
มีเอาเอาขวดมาโลกขวดมาโล
ตำสูตรสกล
เออ
เสียให้
เออ
มันเลยแสบ
ไอ้นัดเดี๋ยวเอาแก้ววิยาก่อน
สูตรโคราชนี่มันมีกุ้งแห้งมันสิมีน้ำตาลปี๊บ
อืม
มันสิเตรียมไว้พกไว้ตลอดเด้ใส่กระเป๋ามันไว้
ตำบักหุ่งนี่พี่น้องตำแซ่บทุกคนแต่ว่า
เออ ตำโคราช
อืม
พรสวรรค์บ่คือกัน
เออ
ตำบักหุ่งก็คือทำมาเนี่ยแหละ
อืม
ผู้มักสมผู้มักน้ำตาลผู้มักน้ำตาล
เออ
เอาเอาเอามาในโลก
ขนาดเว้าเลี้ยงตะมงยังเป็นธรรมะเด้นั่น
เป็นธรรมาเมื่อ
อีหลีกันเป็นคือความเล่าอีหลีเด้นั่น
อืม อืมจังหวะมัน
บ่ธรรมดามันต่อไป
คัน คันเฮาใส่ใจน้ำแซ่บติละ
ตำบักหุ่งก็เป็นธรรมะเพราะมักบ่คือกัน
อืม
ป้าบานนี่เฮากลับ
อืม
ผู้หนึงมักเผ็ดมักสมมักเปรี้ยวหวานมัก
เอาแนวกินไปฝากแม่ป้องขมุนเอานี่เอาหมอไปละเอา
อืม
ก็คือ
หมอหมอชุ่มแม่เสียวเมียบ้าน
อืม
ฮะ
อันกล้องน่ะดิกล้องพลาสติกว่านี่มันมีฝาอยู่ตัวเบล
ครับพี่น้อง ยังไงก็ขอบพระคุณด้วยครับเด้อคลิปนี้
ฝามีอยู่ตัวลูก ฝาพลาสติกที่สิใส่แกงไก่นั่นแหม
โอเค <laughs>
จังซี่แล้วคนเฮามันฮ้อนบ่เห็นฮอดกัน
คอยก็ว่าแม่นไม่เนาะ อืม โอ้ยนี่ยังสี่แล้วมาตาไห้ตาหน้าหลายบ่อยจักอันนี้ว่าแม่นไม่จ่อยได้พี่น้องนี่เพิ่นเดมาให้เอาไม่ติพะนันว่า
เออเอาซั่น
ว่าหูจักตะบักจกกับเสียมกับเคียงตัดหญ้าเธอแล้วมาหน้า อันนี้เพิ่นเดให้ไม่ติพะนันว่าเอามาใส่ปากอย่างนี้ พี่ไม่มันอยู่พี่บ่ได้หัวกันแล้วยืนมา
เอาซั่นแล้ว
ครับพี่น้องขอบพระคุณหลายๆครับที่ติดตาม
เสียวเอาเลยนะเอาเบาต่อไป
โอ้ ที่ติดตาม <laughs> เพิ่งดูฝุ่น ไงกุ๊บที่ติดตามนะครับเบิ่งชมนะครับความเป็นอยู่วิถีชีวิตชาวบ้านแล้วก็วิถีชีวิตของหมอลำหลังจากฤดูกาลโควิดก็หยุดแล้วก็สิเข้าสู่ ฤดูฝนก็สิแม่นเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าส่วนตัวบาดนี้
มันตัวนอกหมอลำนี่เป็นซุแนว
นี่ล่ะพี่น้อง เออเอาเฮ็ดสู่ย่างสู่แนวจะได้ก็ฝากไว้
คือการล่อค่อยเนาะ
อืมรอคอยครับ
มันล่อค่อยโดน อืม
โอกาสหน้า
ต้องเฮ็ดหน้าถ่า
ผู้ละออกพรรษาลาพระเจ้าผู้ละคาเนี่ยก็ภาวนาให้ได้ล่ำให้มีวัคซีนพี่น้องไปฉีดวัคซีนเลยเด้อครับเด้อเพิ่นเพิ่นซอยได้อีหลีบ่แม่นว่าวัคซีนแล้วฉีดแล้วโอ้ยเห็นตั้งแต่ข่าวคนล้มคนตายแต่ว่าก็เป็นก็มีอยู่แต่ว่าน้อยที่สุด
คือคิดแล้วหำหัวแต่
นะครับน้อย
โอ้เพิ่น
จะไปย่านมัน
แต่ว่าโอกาสปลอดภัยนั่นหมายว่าแม่น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ
อืม
นะครับจะได้กไปฉีดวัคซีนนะครับพี่น้องสิได้ปลอดภัยเพราะมันคุ้มครองเฮาได้ป้องกันได้เพิ่นว่ามันซอยได้หลายนะฮะจากโควิดสิเป็นหนักๆนี่มันก็เฮ็ดให้ทุเลา ลงบ่เป็นถึงขั้นเสียชีวิตนะครับเป็นส่วนหน่อยมากๆเลยล่ะเปอร์เซ็นต์ที่มีเกี่ยวกับสภาวะร่างกายของคนเฮาแต่ว่าจริงๆแล้วก็ปลอดภัย เก้าสิบเก้า จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พู้นละนะครับฝากไว้พี่น้องให้ไปฉีดวัคซีนถ้ามีมากก็ฟ้าวฉีดเด้อพี่น้องเด้อคันแม่นมีมากผมก็สิอยากฉีดคือกันล่ะมันก็สิสบายใจครับโอกาสหน้าคลิปหน้าต่อไปกับพบกับ วิถีชีวิตของแม่คู่ชวลาพินิตยาและกรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์นะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดแชร์กดถูกใจนำเด้อครับเด้อขอบพระคุณหลายๆครับ
จ้า